หวัดดีจ้า คลิปนี้สวนปวีณาสิพามาเบิงสวนพริกเด้อค่ะ จะพามาดูสวนพริก สวนพริกลุงเป็กนะคะพริกฮอตพริกฮอต พริกฮอตค่ะ กำลังดก บรรยากาศ เจ้าของสวนเพิ่นกำลังหดเจ้าของสวนกำลังหดค่ะ พระจันทร์ก็กำลังขึ้นมาล่ะ บรรยากาศตอนค่ำๆสวนพริกเพิ่น เทคนิคของเพิ่นเด้อค่ะ บ่มีหญ้าเกิดก็คือเพิ่นจะเอาฟางมาปกหลายๆ อันนี้จะเป็นพริกฮอต เอาบรรยากาศมาให้เบิ่ง พริกฮอต ของดีศรีสะเกษนะคะ พริกสดพริกสดค่ะ ส่วนอันนี้ จะเป็นพริกย่น ดกคือกันดกคือกัน มาให้เบิ่ง อุ้ยต้นนี่ <laughs> ต้นนี้ดกคัก ป๊าด